สวัสดีครับ ผมนายศรัณย์ ผดุงจิตร รหัสนิสิต 6140102234 เรียนคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตร หลักสูตรสัตวศาสตร์ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนครครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปนำเสนอการยกตัวอย่าง หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ครับ ตัวอย่างที่ผมจะมายกในวันนี้คือ การเข้าใจเข้าถึงพัฒนา การเข้าใจหมายถึงทำอะไรต้องเข้าใจปัญหา เข้าใจหนทางแก้ไข เข้าใจกระบวนการการจัดการ และปรับความเข้าใจระหว่างผู้ให้และผู้รับเสียก่อน ให้เข้าใจซึ่งกันและกัน การเข้าถึงหมายถึงเมื่อเข้าใจระหว่างกันทุกประการครบถ้วนแล้ว ต้องเข้าถึงการกระทำสร้างความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้อง เข้าถึงเครื่องไม้เครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ และความสามัคคีร่วมจิตร่วมใจของผู้อื่น ร่วมมือร่วมไม้กันทำงาน การพัฒนาหมายถึงเมื่อต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันแล้ว การพัฒนาก็จะดำเนินการไปอย่างยั่งยืน ไม่ส่งผลกระทบติดลบต่อระบบเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และการเมือง หากแต่จะนำไปสู่ความสมดุลและมั่นคงและยั่งยืนครับ ครับ หลักการนี้สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างเช่น เมื่อเราจะแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่าง เราต้องรู้จักหนทางการแก้ไขปัญหาก่อนครับ และการเข้าถึงจะต้องครบถ้วนครับผม และจะนำไปสู่การพัฒนาทั้งในตนเองและด้านอื่นๆได้ครับ ขอบคุณครับ